ที่ประเทศอังกฤษเมื่อเร็วๆนี้เขาก็มีรายงานผลการศึกษาวิจัยที่น่าสนใจมากเขาทำกับผู้คนประมาณ4 0 0แสนห้า0มคนใช้เวลาติดตามต่อเนื่องเป็นเวลา13ปี คนที่เขาติดตามนี่ก็อายุเฉลี่ยก็57ปีนะทีนี้เขาสนใจคือว่าอยากจะเห็นความสัมพันธ์ระหว่างสุขภาพกับการติดต่อสัมพันธ์นะกับผู้คนหรือทีเรียกว่าความสัมพันธ์ทางสังคมแล้วก็พบข้อสรุป เขได้ข้อสรุปที่น่าสนใจมากก็บอกว่าคนที่อยู่คนเดียวหรือรู้สึกอ้างว้างหรือว่าไม่มีคนมาเยี่ยมเลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือญาติเนี่ยมีโอกาสที่จะตายเร็วกว่าคนทั่วไปหรือคนกลุ่มอื่นเขาก็ ถอนมาเป็นตัวเลขเลยนะเช่นคนที่อยู่ลำพังเนี่ยไม่มีใครอยู่ด้วยเนี่ยเช่นลูกหลานหรือสามีภรรยาอาจจะเป็นเพราะแยกทางจากกันหรือเพราะว่าร่วมหายตายจากกันมีโอกาสที่จะเป็นโรคหัวใจแล้วก็ตายเพราะโรคหัวใจเนี่ยมากกว่าคนทั่วไปเนี่ย 48% 48%นะก็สูงนะส่วนคนที่ไม่มีใครมาเยี่ยมเลยไม่ว่จะเป็นเพื่อนหรือญาติเนี่ยแม้จะมีคนอยู่ด้วยในบ้านนะแต่ไม่มีใครมาเยี่ยมนะจากที่อื่นเนี่ยมีโอกาสที่จะตายเพราะโรคหัวใจเนี่ยมากกว่าคนทั่วไปเนี่ยห้าสเนะ มเป็นตัวเลขที่สูงมากเลยนะซึ่งมันเชื่อเห็นเลยนะว่าในการติดต่อสัมพันธ์กับผู้คนเนี่ยหรือความสัมพันธ์ทางสังคมเนี่ยมีผลต่อสุขภาพมากและยิ่งถ้าเกิดมีใครเนี่ยนะที่นอกจากอยู่คนเดียวแล้วเนี่ยแถมไม่มีคนมาเยี่ยมอีกนะ สองปัจจัยบวกกันเนี่ยมีโอกาสที่จะตายมากกว่าคนกลุ่มอื่นเนี่ยหรือคนทั่วไปเนี่ยเจดรตรวมทั้งมีโอกาสที่จะป่วยด้วยโรคโรคหัวใจโรคหลอดเลือดสมองหรือเรียกว่าสตโตรกคเนี่ยนะมากกว่าคนทั่วไปด้วย มเขาแยกแยะก,กันได้ชัดเจนขนาดน,นี้นะคือว่าถ้าเกิดอยู่คนเดียวแต่ยังมีเพื่อนมาหาเนี่ยก็มีโอกาสที่จะตายนะ48%เพราะระหัใจนะตายแม้ว่ามีโอกาสมากคนอื่นมากคนกลุ่มอื่นใน48%แต่ถ้าอยู่คนเดียวด้วย แล้วก็ไม่มีคนมาเยี่ยมเลยเนี่ยก็มีโอกาสเพิ่มขึ้นนะที่จะตายก่อนคนกลุ่มอื่นเนี่ยเจซึ่งส่วนใหญ่ก็เพราะโรคหัวใจนี่แหละหรือเพราะโรคหลอดเลือดสมองที่เรียกว่าสตโตรกเนี่ยที่ทำทำให้อมัอมาพาตอัมพาตหรือเส้นเลือดในสมองแตกเนี่ยว่ามันเชื่อเลยนะว่าความสัมพันธ์เนี่ยทางสังคมเนี่ย หรือการมีคนแวดล้อมรู้จักเนี่ยนะมีผลต่อสุขภาพมากสุขภาพไม่ใช่เป็นเรื่องของร่างกายอย่างเดียวแต่เป็นเรื่องของจิตใจเลยแล้วจิตใจก็สัมพันธ์กับว่าเรามีเพื่อนมีมิตรม,ม,มีสหายมีครอบครัวแวดล้อมอยู่ได้หรือเปล่านะแล้วเขาก็บอกนะเขาศึกษาน้ว่าถ้าหากว่ามีคนมาเยี่ยมนะ ถ้ามีคนมาเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเนี่ยอย่างน้อยเดือนละครั้งเนี่ยมันช่วยลดการตายเพราะโรคหัวใจได้ไม่น้อยนะแค่มีคนมาเยี่ยมเดือนละครั้งเนี่ยจะเป็นเพื่อนจะเป็นญาติก็ตามคนที่ได้รับการเยี่ยมนี่จะอยู่คนเดียวหรือแม้แต่อยู่กับครอบครัวเช่นสามีภรรยาหรืออยู่กับลูกนี่ก็มีความหมายนะ เขาก็สงสัยว่าทาไมเนี่ยในการที่มีเพื่อนมาเยี่ยมมีครอบครัวมีญาติมาเยี่ยมเนี่ยมันช่วยลดการตายก่อนวัยอันควรได้เขาก็คิดว่าคงเป็นพ่อว่านเนี่ยคนที่อยู่คนเดียวหรือไม่มีใครมาเยี่ยมเนี่ยงเ็าเหงาพวกนี้ก็มีแนวโน้มที่จะเข้าหาบุหรี่หรือว่าเหล้ากินเหล้ามากสูบบุหรี่มากก็ทําให้เป็นโรคหัวใจ มีโอกาสตายเพราะโลหใจมากขึ้นจากนี้ถ้ามีคนมาเยี่ยมนะ,ะเขาก็ช่วยทักช่วยทวงช่วยเตือนว่ากินเหล้ามากเป็นแล้วสูบบุหรี่มากเป็นแล้วหรือบางทีเห็นว่าร่างกายยำยาก็พาไปหาหมอก็ทําให้มีโอกาสที่จะรอดตายหรือว่าได้รับการเยียวยารักษาก็หมออย่างง่นี้นะว่า การที่มีคนมาเยี่ยมเนี่ยมันช่วยทําให้คนแก่เนี่ยที่อยู่คนเดียวเขามีพฤติกรรมที่เสี่ยงน้อยลงนะแริจริงถึงแม่จะไม่สูบบุหรี่ไม่กินเหล้านะแค่ความเหงาอย่างเดียวนี่มันก็บั่นทอนจิตใจนะก็ทำให้ย่ำแย่ได้หรือตอมใจตายได้ แต่แน่นอนนะคนส่วนใหญ่พอเหงาพอทุกข์แล้วเนี่ยมันก็ต้องไปหาทางดับทุกข์ด้วยวิธีง่ายๆคือกินเหล้าสูบบุหรี่นะซึ่งก็ทำให้ร่างกายย่ำแย่ลงพระเจ้าอนี่เคยสอนนะธรรมะข้อหนึ่งนะชื่อว่าอายุวัฒนธรรมคือธรรมะที่ทำให้อายุยืนเนี่ยมี5ข้อข้อหนึ่งคือการมีกริยาณมิตนะ การมีกัลยาณมิตรเนี่ยหรือมีเพื่อนเนี่ยมันช่วยทําให้อายุยืดนะเพราะว่าเพื่อนเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ช่วยตักช่วยเตือนช่วยทักท้วงเวลาผิดศีลผิดธรรมเวลา,าไปเ,าเข้าหาเล่าเข้าหายาเสพติดหรือทักท้วงให้ไม่ไปเบียดเบียนคนอื่นจนกระทั่งคนเขาขับแค้นมาแก้แค้นแต่แค่ เพื่อนนี่มาพูดมาคุยมาเยี่ยมมาเยียนนี่มันก็ช่วยทำให้จิตใจเบิกบานนะก็ทำให้มีอายุยืนได้อันนี้พระเา้ารตัดไปนานแล้วนะว่าเพื่อนเนี่ยกระยะนานมิตรเนี่ยช่วยทำให้อายุยืนในงานวิจัยนี้ก็ชี้ให้เห็นเลยนะนะว่าเพียงแค่มีเพื่อนมาเยี่ยมเดือนละครั้งมีญาติมาเยี่ยมเดือนละครั้งเนี่ยสำหรับคนแก่นะ ไม่ว่าจะอยู่คนเดียวหรือว่าอยู่กับครอบครัวก็ตามนี่มันช่วยเขาได้เยอะเลยช่วยทำให้สุขภาพดีขึ้นหรือย่ำแย่น้อยลงช่วยทำให้ตายช้าลงหรือไม่ตายเร็วกว่าคนทั่วไปเนี่อันนี้ก็เป็นปัญหานะซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่แล้วนะในอังกฤษนะแต่ว่าประเทศ อย่างบ้านเรานี่มันก็มีนาโ,โนไม่สูดจุดนั้นนะถึงแม้เราจะยังไม่เหงาแบบเขาครนะอบครัวก็ยังมีลูกมีหลานแต่ว่าเดี๋ยวนี้ลูกหลานเขา,ยยาย้ลดน้อยถอยลงไม่ใช่น้อยอย่างเดียวนะไปอยู่ที่อื่นด้วยแนวโน้มก็จะเป็นอย่างนี้ชนบทก็เป็นอย่างนี้มากขึ้นเรื่อยๆอันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องที่ต้องต่อไปสังคมคนแก่ก็จะมีคนเหงามากขึ้นเห็นการที่ ไปเยี่ยมไปเยือกันไปเยี่ยมไปเยือนกันนะมันนี่มีส่วนช่วยให้คนที่เราไปเยี่ยมนี่เขามีสุขภาพดีขึ้นได้อันนี้เป็นเรื่องที่คนมักจะไม่ค่อยตระหนักเท่าไหร่อ่าเราก็เตรียมรับพรทิ่ตัง้งปฏิตัง้งตุ้มหังคอยตาผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วอีปะเมวะสมิชาตูจงสำเร็จโดยชาพรสาเพปูเรนตุสังกปา ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนารโสยถาเหมือนพระจันท์ในวันเพนมณีชโชจิรโสยถาเหมือนแกวมณีอันสว่างสวายควรยินดีสาภีติโยวิวัชนตูหวัน,วานจารายทั้งปวงจงบำราดไปสาพโรคโควินาสตูโรคทั้งปวงของท่านจงหายมาเตภวัตวันตรายโย อันตรายามีแก่ท่านสุขีสีขายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนปิวาธนาสิลิสนิจังอุทาปจายโนจัตตารธรรมะวะาวันติอายุวันโนสุขังพลังทังสี่ประการคืออายุวันนาสุขาภาะยอมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไว้กราบ ปกติอ่านนอนจากผู้ใหญ่เป็นนิ้ิพวันตุสัพมังคลังขอสัพพะมงคลจงมีแก่ท่านราคันตุสัพเทว,วตาพอราเทว,วดาต้องปวงจงรักษาท่านสัพพาพุธานุภาเวนาด้วยอนุภาแห่งพระพุทธเจ้สาสัพพาธรมานุภาเวนาด้วยอนุภาแห่งพระธรรม สาภาสังคาอนุภาเวนาด้วยอนุภาแห่งภาสองสาธาโสทิภาวันตุเจขอความสวัสดีทั้งร้ายจงมีแก่ท่านทมมือเทอร